มื่อนี้จิพาเพื่อนเพื่อนมาเก็บอะโวคาโดเนาะอะอโวคาโดบ้านสวนคมคมเขาเฮ็ดิลิปให้เบิ้งเดอ้อเก็บอะโวคาโดสองพันสอสอง,สอง,สองเขาบุค่อยด้เฮ็ดิลิปเนาะมื่อนี้เ็ดนี่เขาเกาะลงมาให้เบิ้งละอันนี้อุปกรณ์อุปกรณ์นี่เขาบุให้ตกดินเดอ้อเขาบุให้ตกดินเขาจะรักษาให้คุณภาพให้ดีสุดแก่ดีขนาดเห็นบอแก่ดีร้าหลายนี่อันนี้สุกข,ขาดตน้ตอนแต่ยังกินบ่ได้เดอ้อต้องได้บ่มก่อนต้องได้บ่มก่อนเนาะแต่ว่าแก่สุดๆเลยนี่นะ มาสิพาเราเก็บที่จริงมันนี่เขาก็เขาก็เกาะเขาก็เกาะได้แล้วได้นี่ค่ะจิเกาะอีมากนึ่งนนี่จะต่าเราเก็บนะนี่เขาจะเก็บแบบนี้เห็นบ่เขาจะเก็บแบบนี้เอาก็ต้องเกาะบบให้ตกดินเลยอันนี้เขาอันนี้เขาเก็บได้แล้วได้นี่เห็นบ่ผลละปลูกเขาเก็บทักษะสุดซีริสโบให้ตกดินโบให้บบให้ยันทึกแดดหลายอีก เห็นบ่ผลละปูกเฮานี่ให้เบิ่งด้ว่ายาวสั้าได๋ขอแทกให้เบิ่งด้อยาวสัม้มเด๋มักหญ่มักยาวสัม้มเด๋นี่นบ่แย่ยาวอันนี้พันส่วนสามสี่เนาะูนย์สามสี่เฮาจะเก็บผลละปูกทั้งแย่ทั้งยาวที่นี่เลยอันนี้ก็แก้ดีได้ยินเสียงบ่ได้ยินเสียงคอลบ่ต่แบบนี้เขาจะเก็บ เขาจะเก็บตามออเดอร์ลูกค้าเราเนาะไปจะเก็บพับนด้วยปุ้มเด็ก้าจะพาเก็บทั้งไมวยาวทาั้งไวยปุ้มมือนี่น่ะเอาแต่สินห้าโลอันนี้เรียกหลังเลือกเรียกเข้ามาจะเป็นยังไงเนาะเขาเลือกเรียกมาเขาก็จะมาเก็บตามออเดอร์บังดูนี่เนี่ยนี่เขาจะเลือกหน่วยแกๆ่ๆเนาะ เขาจะเลือกเมลยแก,เก่เขาจะขึ้นอันนี้เกลนี่อนี่สองเมล็ดนสู่ๆกันนี่อันนี้พันปุ้มเดอ้อซุกสีส่ม่วงซุกสีส่ม่วงพันปุ้มเมวยปุ้มหน่วยนี้จะแบบเปลือกเราจะหนาได้เราจะหักษาได้โดนหน่วยนี้นะจะทำเมลวยปุ้มบัน,น,น ปีนี้เราอย่ไงพูดให้คลิปเก็บให้เบิรงเขาก็เลยเจ็ดคลิปเก็บอะโวคาโดให้เบิรงแต่คลิปเนื้อก่อนเอากระตกใต้หวัวเด้อเอาทำไมเพื่อนออกอนี่นี่อันนี้ก็จะแก้ดีแล้วเนาะอันนี้ผ่านนุวยปุ้มเป็นแบบนี้เดอ้อจะไหนเหลืองๆงามๆนี่นะ เี้ยนก่อนนะเอาตรงนี้เก็บให้ตาตานีไว้นี่เาจะเก็บแบบนี้เนาะเขาจะซอกเอาหน่วยกแก้โอ้โอ้ แค่แบบนี้หละอันที่เขาปลูกขึ้นกันไดเขาก็จะเก็บแบบนี้เลยเขาจะเกาะ like แบบนี้เขาจะบลกให้มันตกดินคือกันเต่ละพันเขาจะบลูกให้ตกดินเลยเขาจะสายที่สุดบลกให้ตกดินเลยเดี๋ยวเราสายพันเขาเล่ให้จบของหน่วยหนึ่ง จำนวนใหญ่ๆสองวัอยู่ได้โลปลายแล้วได้หนี่เขาจะเก็บเมื่อนี้เอาสิบห้าโลเนาะเบิ่งเก็บไปเรื่อยๆก่อนเก็บไปเรื่อยๆก่อน,นมืนอง่ายไม่ถึงนาทีละสี่หัวมะาอ่าหนอมมื้อนี้เขาก็เฮ็ดคลิปให้เบิร์กทำนี้เนาะนี่คือผลที่ปลูกเขาเก็บเนาะ ปีนึง่งเขาให้คลิปยาวๆให้บเบิ่งเท่อนึงตามนี้เนาะแล้วจะเก็บต่อก่อนอ้าวขอบใจขอบใจ